Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษ วันนี้นะคะจะมาทำนายสถานการณ์ดวงความรัก คนโสดคนมีคู่คนไม่ชัดเจนรับชมรับฟังได้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ พฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ชาวราศีเมษนะคะ ใครที่เกิดในช่วงเดือนพฤษภาคมก็สุขสันต์วันเกิดด้วยละกันเนาะ เรามาเริ่มกันต้นด้วยที่พลังงานหลัก พลังงานรวมของคุณกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง 10 เหรียญมาค่ะ พลังงานสวยนะคะ หลายๆท่านนะคะ มีในเรื่องของการเติมเต็มการเปลี่ยนแปลงความลงตัวต่างๆ สิ่งที่ทำไปทุกอย่างเกิดความลงตัวได้รับการยอมรับนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดคิดอยู่ในจุดที่เราเองก็จะทำให้เหมือนมันดูโอเคดูลงตัวนะคะ ไปหมดเลยนะคะ ในช่วงนี้จะมีพลังงานของเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ช่วงนี้อาจจะมีเวลาได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ มีความสบายใจ มีความลงตัวทุกอย่าง เพอร์เฟกต์หมดนะคะ ตามมาด้วย1ถ้วยความสบายใจกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษสิ่งดีๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าถูกใจสบายใจ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆ การได้รับการยอมรับ การทำงาน การทำทุกอย่างอย่างสบายใจนะคะ ช่วงนี้จะบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข มีความสบายใจนะคะ ความสุขอยู่ในมือเราแล้วนะ เราก็บวกกับบรรยากาศทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีบ้างแหละความวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นความวุ่นวายที่ดีนะ 3ไม้เท้านะคะ หากใครกำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้า หลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะมีข่าวดี มีการวางแผนว่าจะไปต่อในทิศทางไหนนะคะ หลายๆท่านเจอกับอุปสรรคมาเยอะมากๆในชีวิต แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราต้องรับมือให้ไหวมากขึ้น เริ่มหันหลังให้กับอุปสรรคและมุ่งเป้าไปที่อื่น พยายามที่จะ move on หรือว่าสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆ ก็ถือว่าจะเริ่มมีความสุข แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เห็นว่าพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ มันเป็นการที่เรามีความสุขจากการปล่อยวาง จากการพยายามที่จะคิดในมุมมองใหม่ๆ หรือพยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อที่จะไปต่อนะคะ ก็ถือว่าจะสบายใจมากขึ้น แต่เราอาจจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่นะ บางทีก็ เราจะรู้สึกว่าแค่ความรู้สึกที่เรามีความสุขก็พอควรแล้ว อาจจะไม่ค่อยอยากจะกระตือรือร้น ไม่ค่อยอยากจะอะไรมากมายนักนะคะ ก็คงจะต้องระวังด้วยละกันเนาะ ในช่วงนี้6ถ้วยมานะคะ ปัญหาหลายๆอย่างก็จะเริ่มโอเคขึ้น คนที่เคยเข้าใจเราผิดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจ ครอบครัวนะคะ ใครมีปัญหากับครอบครัวไม่เข้าใจกัน ถามว่ามันลงตัวไหม จริงๆก็ยังไม่ได้ลงตัว แต่ก็จะมีทางออกที่ดีขึ้น ครอบครัวเปิดใจให้กับเรามากขึ้น รับฟังปัญหาคุณมากขึ้น บรรยากาศรอบข้าง เริ่มไม่ได้เป็นพิษต่อเรานะคะ ที่เหลือก็เป็นแค่ตัวคุณที่จะเดินไปในทิศทางไหน พฤษภาคมนี้นะคะ ถือว่าสบายใจได้หลายเรื่องนะ ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ เรามาดูคนที่โสดกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าคนโสดเป็นยังไงกันบ้าง คนโสดพฤษภาคมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดมี The Fool มาเลยนะ The Fool บ่งบอกถึงความโสดอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสจะเจอคนใหม่ๆ มีคนเข้ามาคุยนะคะ อาจจะได้เจอกันจากการเดินทาง เจอกันจากการไปเที่ยวหรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ ยังเป็นรักทางไกล ยังเป็นการคุยกันแบบไกลๆ ออกแนวเพื่อนคู่คิดที่ปรึกษากันมากกว่า แต่อยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่จริงใจนะคะ ไว้ใจได้ เขาเองก็ยังคงไม่ได้คิดที่จะจริงจังเหมือนที่คุณคิดเนาะ แต่ถือว่าสบายใจได้นะคะ คุยได้นะ ชาวราศีเมษThe Emperor หลายๆท่านมีพลังงานของคนที่อายุมากกว่าเข้ามาพูดคุยนะคะ คนที่แก่กว่า คนที่อาจจะอยู่ในชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษด้วยกันเอง ชาวต่างชาตินะคะ คนที่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตา มีอิทธิพลนะคะ เป็นนักธุรกิจนะ ค้าขาย พ่อค้าทำธุรกิจส่วนตัว ถือว่ามีความมั่นคงอยู่พอสมควรนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมาวนๆเข้ามาในชีวิตบ้าง แต่มองดูภายนอกเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้อยู่พอสมควรนะคะ ยังไงชาวราศีเมษก็ต้องระวังคนเจ้าชู้ คนที่เขาเองยังไม่ได้อยากที่จะผูกมัดเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่จริงๆพลังงานตัวคุณเองเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับใครด้วยนะ หนึ่งถ้วยนะคะ เด็กถ้วย ยังเป็นความรู้สึกที่เหมือนยังเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้ บางทีก็อยากรัก บางทีก็อยากจะโสด แต่ก็ ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ เด็กถ้วยก็เปิดใจ ใครที่ทำให้เรารู้สึกดีทำให้เราอ่อนไหวอ่อนโยนต่อหัวใจมาทำให้เราหวั่นไหวมาหยอกมาล้อมาพูดหวานๆใส่ก็ตกหลุมรักง่ายนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะชาวราศีเมษไม่ค่อยมีเหตุมีผลในการเลือกคู่ชีวิตเท่าไหร่นะคะเราไม่ได้ดูถึงตำแหน่งหน้าที่การงานข้อดีข้อเสียว่าจะไปในทิศทางไหนว่าจะไปกันรอดไหมคบกันไปแล้วจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าคุณมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปนะคะคุณมองว่าใครที่เข้ามาแล้วถูกคอถูกใจคุยด้วยแล้วเยียวยาความรู้สึกเราได้คุยด้วยแล้วเติมเต็มนะคะไม่ได้โฟกัสหน้าที่การงานอายุอะไรทั้งนั้นเชื้อชาติสัญชาติเรามองแค่ความสบายใจ มองแค่ว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอบอุ่นนะคะที่จะคุยกับเขาอยู่ด้วยแล้วไม่เคว้งคว้างนะคะประมาณนั้นนะก็ไม่ได้เลือกคนด้วยเหตุด้วยผลเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็รู้สึกพอใจกับใครก็เลือกไม่พอใจใครก็ไม่ได้คุยนะคะแล้วก็บวกกับมีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะคะ10ถ้วยด้วย นะคะส่วนคนที่เข้ามาก็ดีด้วยนะเข้ามาเนี่ยก็มาด้วยความจริงใจแหละเอาละอาจจะยังไม่ได้จริงจังเพราะว่ามันก็ยังคงเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะน่าจะมีแนวโน้มที่จะได้สละโสดแล้วนะ มีแนวโน้มที่จะได้สละโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจให้กับใครสักคนนะคะเราก็ถือว่าเป็นคนที่ตรงสเปคทุกอย่างเลยนะคะตรงสเปคไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาลักษณะนิสัยทัศนคติเวลาเราคุยด้วยแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันโดน เร่งเร้ามากจนเกินไปมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันยิ่งทำให้คุณรู้สึกเลยอะค่ะว่าคุณ โอเคกับคนคนนี้นะคะค่อยๆเติมเต็มแบบไม่ต้องหวือหวามากจนเกินไป คุยกันออกแนวศึกษานิสัยใจคอนะคะจีบไปพิจารณาไปประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าจะหัวใจกลับมามีความสุขกับความรักมากๆนะคะหัวใจจะฟูขึ้นนะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษ เรามาต่อกันที่คนมีคู่คนมีแฟนกันบ้างดีกว่าว่าคนมีคู่นะคะรักของคุณนั้นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยรักของคุณเป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้านะคะช่วงนี้คนมีคู่มีแฟนเป็นช่วงเวลาที่ห่างๆกันนิดนึงนะคะไม่ค่อยที่จะได้สนใจไม่มีเวลาให้กันเท่าไหร่ เราก็ทั้งสองฝ่ายก็มุ่งเรื่องอื่นมากกว่ามุ่งเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะตัวเราเองก็เหมือนยังบางทีก็ลืมๆไปด้วยซ้ำว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะไม่ค่อยที่จะได้สนใจคนรักสักเท่าไหร่บางทีก็ลืมตัวนะยังไงก็ต้องระมัดระวังมีสตินิดนึงนะคะว่าจริงๆยังมีคนที่เขาเองก็อาจจะยัง ต้องการความใส่ใจต้องการการดูแลนะคะเราอยู่เหมือนกันเนาะช่วงนี้เราก็มองในเรื่องของอนาคตตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจอยู่กับครอบครัวของเราเองอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสุขนะคะก็ต้องระวังการห่างไกลด้วยนะเห็นไหม The Fool เนี่ยจะไปไหนทำอะไรเหมือนเริ่มอยากไปคนเดียวมากขึ้นนะคะเริ่มอยากไปคนเดียวเริ่มอยากทำอะไรแบบมีอิสระมากขึ้นไม่ค่อยอยากไปกับคนรักไม่ค่อยอยากพูดคุยอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ค่อยอยากคุยนะคะปัญหาอะไรบางอย่างเหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะบอกเขาเราไม่อยากจะไปปรึกษาเขาเพราะปรึกษาไปคุณก็รู้สึกว่าคนรักไม่สามารถที่จะช่วยอะไรคุณได้บางทีคุณอาจจะคิดไปเองนะคะก็ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องสุขภาพเรื่องปัญหาภาระอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าสามารถที่จะแบ่งเบาความรู้สึกแบ่งเบาภาระได้เนี่ยก็ควรนะคะเพราะว่าการมีคนรักก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษาจะไม่ทำให้เรารู้สึกกดดันนะคะปัญหาหลายๆอย่างจะได้ไม่กลายเป็นความเก็บกดไม่กล้าที่จะพูดเกรงใจเขาอะไรแบบนี้นะคะช่วงนี้คุณมีความเกรงใจคนรักมากๆเกรงใจแฟนเกรงใจคนรักไม่ค่อยอยากคุยบางทีเราเห็นงานเขาเยอะด้วยแล้วเราก็ไม่มีอารมณ์จะคุยอะไรที่มันจริงจังด้วยเนาะต้องหาเวลาออกไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นนะคะเพราะพลังงานของชาวราศีเมษพฤษภาคมนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกันมีโอกาสได้ไปเที่ยวมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันของเราสองคนแบบ2ต่อ2หรือใครมีครอบครัวแล้วก็จะมีเวลาดีๆร่วมกันนะคะต้องพยายามหา การใส่ใจเนาะพืชหวานๆใส่กันทำให้มันมีอะไร มาเติมเต็มกันนะคะ9เหรียญเห็นไหมเอ่ยบางทีเราก็ทำแต่งานนะคะทำแต่งานทำแต่ OT ไม่ค่อยสนใจคนรักบางทีเรารู้สึกว่าเราก็อยู่ได้ ก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาบางทีเหมือนเราคบกันมาเยอะๆเราคบกันมานานๆเนี่ยบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากจะบอกนะคะคุณค่อนข้างที่จะคาดหวังพื้นที่ส่วนตัวเยอะนิดนึงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ยังไงก็คงจะต้องพยายามหาเวลาให้กันด้วยเนาะยังไม่ได้มีเวลาทะเลาะกันนะคะแต่มันไม่ค่อยมีเวลาคุยกันเท่าไหร่นะคะที่เห็นหน้าไพ่เนี่ยพลังงานของคนรักคุณเขาก็ยังพยายามที่จะอยู่ข้างๆเราพยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆเนี่ย เขาก็อยู่ข้างๆคุณเสมอเรียกได้ว่าคนรักเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มเทให้คุณทุกอย่างหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีการซื้อของมาเซอร์ไพรส์นะคะเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกำลังใจเป็นสีสันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมษนะคะหลายๆท่านน่าจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยมาเยอะสถานการณ์เนาะการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่บางทีเรายังไม่ได้มีเป้าหมายแต่เราพยายามที่จะทำให้เราไม่คิดมากให้เราสบายใจนะคะคนรักเขาก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่ข้างๆอยากจะเติมเต็มอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณก็ต้องเอาใจช่วยนะคะจริงๆไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะถือว่ายังโอเคทุกอย่างเลยนะคะชาวราศีเมษเรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่ารักที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีเมษนะคะ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาเนี่ยประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนของคุณนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ 6 ไม้เท้ามาเลยนะคะใบแรกความสัมพันธ์นะคะหลายๆท่านเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนเรากำลังพยายามประคองความรู้สึกบางครั้งอาจจะเริ่มไม่มั่นใจว่าเรากำลังรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า คุณอาจจะไปคบกับคนที่เขามีอดีตมาก่อนคนที่เขาเพิ่งมาจากความผิดหวังมีรอยต่อความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะยังสับสนว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณดีไหมหรือเขายังมีใครบางคนที่อยู่ในใจอยู่นะคะคนรักเก่าของเขาอีกทีที่มันยังเจ็บอยู่ในใจเขาอยู่นะ มี The Moon นะคะมีพลังงานของคนที่เกิดในวันจันทร์หรือคนที่เกิดในช่วงเวลากลางคืนเข้ามานะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของเราเนี่ยบางทีการคุยกันของคุณทั้งคู่อะค่ะหลายๆท่านมีการวนกลับมาพูดคุยกับรักครั้งเก่ามันก็เลยยังทำให้ไม่มั่นใจด้วยนะคะว่าหากเราจะเปิดใจเพื่อที่จะกลับมาคบกันเนี่ยรักมันจะมีความสุขไหมมันมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นเป็นความว้าวุ่นใจเกิดขึ้นที่ตัวคุณเองก็ยังคาดไม่ออกเดาไม่ได้ว่ารักในอนาคตนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะคะมีเด็กถ้วยเข้ามานะกลัวว่าจะเป็นรักครั้งเก่าวนๆกลับมาด้วยนะคะมีเกณฑ์กลับมาจีบกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ไอ้ความที่ไม่ชัดเจนของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นอุปสรรคนะคะที่ความสัมพันธ์มันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้จริงๆนะเพราะมีเดอะสตาร์เนี่ยบ่งบอกถึงความโสดบ่งบอกถึงความนิ่งบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างยังอยู่ในโลกส่วนตัวยังรู้สึกอิสระกับความเป็นโสดนะคะยังมีความสุขกับการที่มีระยะห่างตัวเราเองเราก็ยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดกั้นหรือสร้างกำแพงเหมือนเราเองก็ยังอยากที่จะลองไปพิจารณาคนอื่นดูไม่อยากที่จะไปคาดหวังและไม่อยากไปให้ความหวังใคร นะคะ ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่คุณกำลังถามเนี่ย หลายๆท่านนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณคือเขาเองก็พร้อมที่จะเปิดใจแหละ แต่พลังงานของเขามันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขายังมีความอ่อนแอ เหมือนในใจลึกๆเขายังมีแรงยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่าง ความรู้สึกที่มันเหมือนไม่ได้จะมาโฟกัสอยู่ที่เราบางทีมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ต่อความพยายาม ต่อการที่เราต้องพยายามมาประคอง มารับฟังการพูดคุย เดี๋ยวบางวันชัดเจน เดี๋ยวบางวันไม่ชัดเจนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีสเตรนนะคะ นะ หลายๆท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ความไม่ชัดเจนนี้เนี่ยมันเป็นการที่คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักกว่าความสัมพันธ์จะโอเคขึ้น นะคะ เรามีคู่แข่งด้วย เรามีคนในใจหรือเรามีทิฏฐิในใจเขาเนี่ยคะ มันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยังอยู่ในช่วงของความไม่ชัดเจน แต่ก็จะได้พูดคุยกันนะคะ รักยังมีความมั่นคงแหละ สี่ดาบ มีความมั่นคงคือเรายังจะได้คุยกันต่อไป แต่พฤษภาคมนี้เนี่ยมันอาจจะนิ่งๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยที่จะหวือหวาเท่าไหร่ บางทีก็ไม่ค่อยได้สนใจเรา บางทีหายไปเป็นวันนะคะ ไม่ได้คุยกันเป็นวันๆอะไรแบบนี้ แต่พอสุดท้ายแล้วก็มีการวนเวียนกลับมา เหมือนเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางวันก็อยากชัดเจน บางวันก็ไม่อยากไปต่อ ก็ไปไปมามาหายหายนะคะ ในช่วงพฤษภาคมนี้หลายๆท่านจะเจอกับสถานการณ์นี้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไม่เสียหายกับการที่ชาวราศีเมษจะลองเปิดใจในการดูๆไปก่อน พิจารณาไปก่อน เพราะความสัมพันธ์นี้เนี่ยคือมันมีโอกาสที่จะได้พัฒนา แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคในเรื่องของความล่าช้า บางทีเนี่ยเราก็ต้องรอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ต้องรอคอยให้บรรยากาศ มันเอื้ออำนวยโอกาสมันดีกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณถึงจะได้ไปต่อในฐานะคนรักที่มั่นคงอย่างแน่นอนนะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษพฤษภาคมนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮนี้ต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ